ทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีปูปากเจ่อเยอะๆจ้า อร่อยมากทุกคน มีถึง5อย่างเลยนะคะที่เอามากินในวันนี้ อันนี้หอยโฮตาเตะ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนหอยโฮตาเตะปูไข่ดองกุ้งดองแล้วก็หมึกดองค่ะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็สาหร่ายแล้วก็ผักต่างๆนะคะ หัวไชเท้าดอง นี่ โฮตาเตะค่ะ ห่อสาหร่าย น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ด้านหลังนะคะ อร่อย สำหรับทะเลดองของแบรนด์ปูปากเจ่อเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ไออยากบอกว่าอร่อยไม่ได้แพ้แบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์เลยนะคะ ซื้อมากินแล้วติดใจจนได้เอามารีวิวให้ทุกคนดูค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นหมึกค่ะ ทุกคนรสชาติดีมาก และที่สำคัญราคาไม่แพงนะคะ สำหรับปูไข่ดองกระปุกละ289แล้วก็แซลมอน289เช่นกันค่ะส่วนกุ้งดองหมึกดองโฮตาเตะ189 บาท และตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะทุกคนค่ะ ก็คือซื้อทั้ง5อย่าง ทั้ง5อย่างทั้ง5กระปุกทั้ง5อย่างที่ไอเอามากินให้ทุกคนดู จากราคาเต็มอยู่ที่ 1,145 บาทลดเหลือเพียง999 บาทส่งฟรีทั่วประเทศบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆทุกคนส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ ต้องลองต้องลองจริงๆ ซื้อมากินแล้วแบบติดใจจริงๆ ก็เลยต้องเอามาบอกต่อ ขออนุญาตใช้มือนะคะ กุ้ง สามารถทานโดยที่แบบว่า ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยก็ได้ กุ้งเด้งมาก รสชาติกลมกล่อมค่ะทุกคนค่ะน้ำดองคือดีค่ะ อันนี้ไอไม่ได้อวยนะ อาจจะหาว่าไออวย ไม่ได้อวย คืออร่อยจริงๆเขาแถมน้ำจิ้มแล้วก็แถมสาหร่ายให้ด้วย ส่วนข้าวไม่ได้แถมนะคะ สำหรับใครที่ อยากกินกับข้าวก็กินที่บ้านก็ได้ ข้าวที่บ้านก็สามารถ กินคู่ได้ค่ะ แซลมอนก็ชิ้นโตๆเลยค่ะ ชิ้นหนาๆโตๆเลยทุกคนนี่ จิ้มน้ำจิ้ม อันนี้หัวไชเท้าดอง ปูไข่ เนื้อแน่นมาก ฉ่ำๆเลยทุกคน เยิ้มๆ ทะเลดองของแบรนด์ปูปากเจ่อ อร่อยบอกต่อเลยค่ะ กินแบบรวมมิตรก่อน อร่อย หมึกดองก็อร่อยนะคะ กรึบกรึบ กรึบกรึบ อร่อยทุกอย่าง แนะนำโปรโมชั่นซื้อทั้งหมด5อย่างเลยทุกคน ได้กินทุกอย่างแถมคุ้ม ราดน้ำจิ้ม หลายคนอาจจะสงสัยว่าโฮตาเตะคืออะไร มันคือหอยเชลล์นะคะ หอยเชลล์ญี่ปุ่น หนึบหนึบ สำหรับบรรจุภัณฑ์เขาก็ซีลเป็นอย่างดีนะคะ สะอาด เปิดง่าย สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ แช่ช่องฟิต นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนนะคะ นี่ ทุกคนคือได้เยอะมาก แซลมอนราคา 289 บาท มีแต่ชิ้นโตๆชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะนี่ สำหรับใครสนใจที่อยากจะลองชิมเหมือนไอซ์นะคะ ก็สามารถ สั่งซื้อได้ เดี๋ยวไอซ์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ หนวดหมึก อร่อยยกนิ้วทุกคน อย่าลืมไปหาซื้อมากินกันนะคะสำหรับทะเลดองของแบรนด์ปูปากเจ่อค่ะ อร่อยบอกต่อเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์สำหรับคลิปนี้ไอซ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย